แผ่นยางฉนวนไฟฟ้า แผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD หากใช้งานผิดประเภท อันตรายถึงชีวิต เตย PTI Group Product Expert Rubber and Plastic Innovation คุณรู้หรือไม่ มีคนอีกจำนวนไม่น้อย ที่ยังเข้าใจผิดคิดว่า แผ่นยางฉนวนไฟฟ้า กับแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD สามารถใช้งานแทนกันได้ วันนี้ ElectroMer จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ความแตกต่างระหว่างแผ่นยางฉนวนไฟฟ้า และแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD มาเริ่มกันที่แผ่นยางฉนวนไฟฟ้า แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าเป็นแผ่นยางที่ต้านทานการไหลผ่านของกระแสไฟฟ้า ป้องกันไฟฟ้าช็อต นิยมนำมาใช้ปูพื้นติดตั้งหน้าตู้ไฟฟ้า เช่น ปูพื้นหน้าตู้ MDB สวิตช์เกียร์ หรือห้องควบคุมไฟฟ้าที่มีแรงดันไฟฟ้าสูงๆ ลักษณะแผ่นยางเป็นเนื้อเดียวกันทั้งแผ่น มีคุณสมบัติความเป็นฉนวนไฟฟ้า ส่วนแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD หรือแผ่นยาง ESD บางก็เรียกแผ่นยางปูโต๊ะกันไฟฟ้าสถิต เป็นแผ่นยางที่ใช้กำจัดไฟฟ้าสถิต ESD นิยมใช้งานปูโต๊ะสำหรับงานในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ปูพื้นห้องคลีนรูม และห้องเก็บวัตถุระเบิดหรือสารเคมี ซึ่งแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD มีลักษณะเป็นแผ่นยาง2ชั้น คือส่วนของ top layer หรือผิวชั้นบน จะมีลักษณะเป็นสีต่างๆ เช่น สีเขียว สีเขียว apple green สีฟ้า สีเทา และสีดำ ลักษณะผิวก็มีทั้งแบบเงาและแบบด้าน มีคุณสมบัติเป็น static dissipative ทำหน้าที่กระจายถ่ายเทประจุลงสู่แผ่นยางด้านล่าง หรือ bottom layer ซึ่งมีคุณสมบัตินำไฟฟ้าในการนำพาประจุออก ดังนั้นแผ่นยางทั้งสองประเภทนี้ห้ามใช้สลับกันนะคะ หากคุณต้องการใช้งานปูพื้นเพื่อป้องกันไฟฟ้าช็อตที่แรงดันไฟฟ้าสูงๆ ก็ให้เลือกใช้แผ่นยางฉนวนไฟฟ้า แต่ถ้าหากต้องการกำจัดประจุไฟฟ้าสถิต ESD ก็เลือกใช้แผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD ค่ะ เพียงเท่านี้ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของคุณมากขึ้น และที่สำคัญช่วยให้คุณปลอดภัยในการทำงานอีกด้วย หากคุณสนใจข้อมูลผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแผ่นยางฉนวนไฟฟ้า และแผ่นยางกันไฟฟ้าสถิต ESD สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ ElectroMer ค่ะ